พบพ้อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel เนาะครับ ยามสายๆเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้เนาะ ก็ออกมาหน้าพี่น้องเนาะออกมาหน้า ครับ พาพี่น้องมาเลาะ เบิ่ง นี่ล่ะเบิ่งต้นไม้เบิ่งเครื่องปลูกของฝังเนาะ นะครับ เบิ่งเห็ดนำพี่น้องแต่ว่าเห็ดบ่ออกเนาะ ปลูกใส่เสื้อเห็ดปี ปีที่แล้วนี่นะครับบ่ทันเห็นออกพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังเนาะ นี่นะครับ แต่ว่าต้นดอกกระเจียวนี่งามคักพี่น้องเบิ่งนี่ ต้นดอกกระเจียวผมงามเด้ ดอกกระเจียวแดงนะครับ เจียวแดงเจียวขาวปนกันไปเนาะ นี่ ที่ล่ะ <coughs> ป่าเริ่มใหญ่แล้วมันเริ่มงามพี่น้องมันบ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ระบบนิเวศมัน จัดสรรกันเองนะครับนี่ที่ล่ะ นะครับ ป่ากับไม้พะยุงไม้ยางนานี่ล่ะคือเก่า ยางนาไม้แดงไม้ตะเคียนทองไม้ ประดู่เนาะ อยู่นี่นะครับไม้ มะขามโมงเนาะ ไม้สักนะครับนี่ไม้สักก็ได้ <coughs> แต่ว่าที่เป็นหลัก ที่เห็นอยู่ก็คือ ไม้มะค่าโมงไม้ เอ้ยไม้พะยุงกับไม้ยางนาเนาะที่เห็นอยู่ซุ่มใหญ่กับตะเคียนทองนะครับ ซุ่มนั้นก็บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ ซุ่มไม้พะยุงซุ่ม ไอ้ซุ่มไม้ไอ้ มะค่าโมงซุ่มนี่เนาะ นี่ ระบบนิเวศก็เริ่มดีพี่น้อง ร่มรื่นเนาะ ร่มรื่นเสียอย่างเดียวแต่ <coughs> เสื้อเห็ด ผมบ่ทันมีมาปลูก เนาะ ปลูกบ่หลายนะครับก็ได้ไว้ แต่ละสี่ห้าดอกจังซี่นะครับเอาเสื้อเห็ดมาใส่ก็ได้นี่เห็นบ่คือไม้หั่งนี่ก็ปลูก เข้าปีที่สองแล้วเนาะ นะครับ สองปี เข้าปีที่สามไหม ฮอดเดือนพฤศจิกายนเนี่ยสามปีคือกันเด้ไม้หั่งนี่ซุ่มนี่ก็ได้ นะครับ ดอกกระเจียวก็ออกไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่บ่ได้กินดอกช่วงปลาไว้ให้มัน ให้มันแก่เนาะ นะครับ นี่เบิ่งในตะเคียนทองผมนี่ก็เริ่ม เริ่มงามแล้วบัดนี้นะครับ เริ่มใหญ่แล้ว มีมดแดงพร้อมเด้อพี่น้องพูด นี่เริ่มมีครบแล้วนะครับ ยังแต่ขิงนะครับพี่น้องขิงมาท่านเอามาขยายเนาะ นี่ ดอกกระเจียว สองดอกนะครับอยู่นี่ <coughs> ออกไปเรื่อยๆซุ่มแก่แล้วก็มีนี่ ซุ่มแก่กับไว้นี่ละเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็หล่นลงเนาะในมันเม็ดมัน หล่นลงมามันก็เกิดได้พี่น้องนี่นี่เม็ดมันเห็นบอกก็ออกมาแล้วเมื่อกี้นี่นี่นี่ นี่นะครับเม็ดเพิ่น นี่ ก็เห็นเกิดหลายเลยพี่น้อง เบิ่งผมจะโยนไว้ แถวนี้มันเกิดเนาะ นี่นะครับ โยนไว้หันให้มันเกิดนะครับ ขยายไปเรื่อยเด้น้ำน้ำใบ น้ำหมากมันเนาะหมากแก่มันนะครับ เริ่มเป็นป่าใหญ่ขึ้นมาแล้วแต่ว่า เสียอย่างเดียวบ่มีเสื้อเห็ดใส่พี่น้อง นี่เห็ดบ้านผมมันบ่ค่อยออกเลยปีนี้นะครับ นี่นี่พี่น้อง <coughs> ดอกกระเจียว ต้นอ่อนมันเนาะต้น ที่มันเกิดจาก เมล็ดมันนะครับนี่เห็นบ่ นี่ครับบ่ตายเด้พี่น้องฮอนยามแล้งมันก็บ่ตาย ยามแล้งมันมันก็ใบมันก็ยุบเนาะซุ่มนี่ ใบมันก็ยุบลงไปก็ <coughs> คือกันกับพวก ข่าพวกนี้ล่ะ อันนี้อันนี้ก็บ่เกิดบาดนี้เห็นบ่ ขันทองพยาบาทนะครับ หรือว่า บ้านเขาเอิ้น มักดูกใสเนาะ โอ้เป็นยาดีเด้อพี่น้อง ดีหลายแนวเนาะ แก้โรค เอ่ออิหยังก็โรคเกี่ยวกับผู้หญิงนะเขาเอิ้น แล้วก็พวกโรค หอบหืดก็แก้ได้นะครับ แก่นมันเนาะเอาไปต้มกิน แก้พวกขี้ทูดขี้หูดได้เบิดนะครับ นี่ เขาเบิ่งใน Google เด้อพี่น้องท่านอยากรู้จักนะครับ ไอ้ขันทองพยาบาทเนาะ นี่ เบิ่งในแม่ยุ่งผมนี่ ห้าปีเนาะ ห้าปีนะครับงามเด้แม่ยุ่งต้นสีมัน นะครับ แม่ยุ่งก็มีสองแบบเนาะแม่ยุ่ง แม่ยุ่งไหมกับแม่ยุ่ง ฝ้ายเนาะ อันนี้คือจะเป็นแม่ยุ่งไหมนะครับ แม่ยุ่งไหมนี่เนื้อมันสิ แบบว่า <coughs> จะได้ละเขาเอิ้น ดำๆแห้งๆเนาะพี่น้อง ถ้าแม่ยุ่งฝ้ายมันก็ออกเหลืองอ่อนๆเนาะ นะครับ นี่ แม่ยุ่งห้าปีนะครับห้าปีซุ่มนี่ ห้าปีนี่นะครับนี่เห็นบ่เริ่มขยาย มึงเนี่ยเกตมันเริ่มขยายนะครับ แตก แตกเนาะ นี่ การขยายมัน การขยายการเจริญเติบโตของมันนะครับนี่เห็นบ่มันแตกพี่น้อง นี่ แตกออกนะครับเปลือกมันเนาะลายงามเลยครับ ขยายตัวเนาะ ที่ล่ะ มีแต่ไม้ยุงนะครับ แมน เบิดเหลียวเห็นง่ายก็ไม่ย่างนะครับ พยุงสูงกว่าไม้ยางเนาะนี่ แม่นเบิดแหละนะหมูนี่ไม้ยุงนี่เห็นบ่ พยุงยางนาพยุงยางนาไปเรื่อยๆนะครับ ตะเคียนทองนี่ อันนี้ก็ตะเคียนทองแล้วก็เป็น มะค่าโมงเนาะสักทองเห็นบ่ รอบขอบก็มีนะครับ <coughs> เขาก็แค่แน่อยู่พี่น้อง นะครับ เขาปลูก เพราะว่า ข้างนี่เพิ่นก็ใบไม้หล่นลงเนาะ นะครับใบไม้หล่นลงก็เฮ็ด ให้ดินร่วนซุยดีได้พี่น้องมึงเนี่ยดินดำดินนี่ดำปื้อๆเลยนะครับดินนี่ในการอยู่เนาะ เขาผมหว่านพร้อมทั้งดำพร้อมทั้งหว่านพร้อมผสมกันเลยวางนี่นะครับ นี่ เรื่อง เรื่องคุยกันไล่สาระแน่มีสาระแน่นะครับคุยไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ เบิ่งแต่ไม้เนี่ยผม แนวคน <coughs> มักป่าเนาะนะครับ มักการปลูกป่านะครับ อ่อนซ่อนแต่ต้นไม้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ได้ใช้ประโยชน์แล้วได้ครับ ใช้ประโยชน์ จากกิ่งก้านนี่ละนี่ <coughs> กิ่งก้านมันนี่เนาะเห็ดฟืนเห็ดทานได้เบิดได้ซ้ำนี่นะครับนี่ ตัดตัดดีๆเข้าเตา เตาถังแก๊สเท่านี้เนาะ นี่ลิงามันลงมานะครับจงไว้แต่ซุ่มมันงามๆเนาะ นะครับ คือในนี่ก็ลิเลยนี่นะครับนี่ตัดนี่เลยเนาะ นะครับ เราก็จงไว้แต่ต้นมันงามๆนี่นะครับ ไปเห็ดทานเห็ดฟืนนะครับใบมันก็ ย่อยสลายเป็นฝุ่นอยู่นี่เนาะ นี่ ก็หกแน่พี่น้องบ่ได้ บ่ได้เอาหญ้าเนาะโซนนี่เนาะ แต่ว่าหญ้าคานี่เอาบ่ยากเด้พี่น้อง นะครับเอาแบบง่ายๆก็ได้ นี่เหยียบชุบลงโลดนี่ นะครับ เหยียบพุบลงไปเลย <coughs> นี่นะครับ ตาวผมก็เอามาปลูกพี่น้องนี่เอาเม็ดมันมาบานเลยนะมูนี่ ได้เม็ดมันมาเนาะ หว่านเลย สองปีเลยพี่น้องนี่ใหญ่สาอยู่นะครับ ตาว ตาวที่เรากินยอดมันได้นะครับแกงกินออมกินเนาะ ออมใส่ข่าออมใส่เอ่อพวก <coughs> สารพวกหวายเนาะ นะครับ ผมก็เว้าบ่เก่งพี่น้อง แต่ว่าอยากเฮ็ดคลิปเนาะ แล้วก็ติ ติชมมาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาแหน่ บอกว่าให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่แหน่นะครับ มึงแน่พี่น้องหอยเชอรี่ ไอ้ หนูมันเอาขึ้นมากินอยู่นี่พี่น้องนี่ ที่ล่ะ เมื่อคืนนี้เด้ครับนี่ หอยมันกินนี่นะครับ คืนนี้เนาะ ก็ฝากไว้ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็ มีแต่ปลานี่แต่นี่แหละมาฝากเนาะ นะครับ ผู้ใดมักปลากะ กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันแน่ สายปลาต่างๆก็ได้นะครับ ผมก็สิติดตามกดไลค์กดแชร์คือกันเนาะ เพราะผมมักด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินเฮ็ดเกษตรเนาะเฮ็ด นี่ละ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของนี่เพิ่งตนเองเนาะ นะครับ สำหรับที่นี้ก็ สวัสดีครับ